สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว Methisa Kerdkhumthong รหัสนักศึกษา 6711510044 sec01 วันนี้จะมานำเสนอกิจกรรมที่ 6 ตัวแบบธุรกิจของฉันค่ะ โดยจะนำผลการวิเคราะห์ WH question มาปรับโมเดล Business Model Canvas ใหม่ค่ะ จากการไปสำรวจแล้วก็สรุปผลที่ได้จาก WH question นะคะคำถาม Who ใครซื้อ สิ่งที่ได้มานะคะ นั่นก็คือนักศึกษาต่างคณะ 2 คนจากคณะวิทยาศาสตร์ และคณะศิลปศาสตร์ ต่อมานะคะก็คือซื้ออะไร ลูกค้านะคะ ส่วนใหญ่ต้องการซื้อทัวร์ที่มีกิจกรรมให้ทำโดยเน้นไปที่กิจกรรมเป็นหลัก และมีบางส่วนต้องการทัวร์ที่มีความสะดวกในทุกๆด้านค่ะ แล้วก็คำถามซื้อทำไมนะคะคำตอบของลูกค้านะคะมีความหลากหลาย ทั้งนี้เพราะอยากเที่ยวแบบสะดวกสบาย มีกิจกรรมทำได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ ส่วนบางคนนะคะ มองเห็นว่าทัวร์นี้เป็นทริปสั้นๆ ไม่ใช้เวลานานในการเที่ยวทำให้ตอบโจทย์ความต้องการของพวกเขาค่ะ แล้วก็บางคนนะคะบอกว่าซื้อทัวร์เพราะว่ามีความชอบส่วนตัวอยู่แล้วค่ะ ที่อยากจะไปเที่ยวแล้วก็อยากไปศึกษาธรรมชาติค่ะ ต่อมาใครมีอิทธิพลค่ะ คือคนส่วนใหญ่จะได้รับอิทธิพลจากคนรอบข้างค่ะ มีความต้องการที่จะอยากพาเพื่อนร่วมงานไปเที่ยว พาครอบครัวไปเที่ยวอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ลูกค้าจะเลือกซื้อทัวร์นะคะ ในช่วงวันหยุดยาว วันหยุดราชการ วันเสาร์อาทิตย์ หรือวันที่ตัวเองเนี่ยไม่ต้องทำงานนะคะ วันที่ตัวเองว่าง หรือถ้าเป็นนักศึกษาก็จะเลือกซื้อทัวร์ในช่วงที่ตัวเองปิดเรียนนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะซื้อที่ไหน ก็คือส่วนใหญ่ลูกค้าจะตอบว่าจะซื้อผ่านทางลิงก์แอปพลิเคชันต่างๆ เช่นใน TikTok Facebook พวกเขาเห็นลิงก์พวกเขาก็จะกดเข้าไปในลิงก์แล้วก็ซื้อทางนั้นค่ะ บางส่วนก็ซื้อผ่าน Instagram ค่ะ แล้วก็มีการซื้อผ่านทางเว็บไซต์ที่มีความน่าเชื่อถือ เป็นเว็บไซต์ใหญ่ ๆ ที่แนะนำทัวร์ท่องเที่ยวด้วยเช่นกันค่ะ แล้วก็มีบางส่วนที่ซื้อผ่านโรงแรมด้วยค่ะ ลูกค้าซื้ออย่างไรนะคะ ก็คือขั้นตอนแรกเนี่ยลูกค้าส่วนใหญ่มีความต้องการที่จะไปเที่ยวก่อนค่ะ พวกเขาอยากพักผ่อนนะคะ โดยมีคนรอบข้างเป็นอิทธิพลค่ะ ต่อมาพวกเขาก็ไปหาข้อมูลผ่านการดูรีวิวในสื่อโซเชียลนะคะ โดยคำนึงถึงสิ่งที่ตอบโจทย์ความต้องการของตัวเองก่อนค่ะ เช่นทัวร์มีความปลอดภัยไหม มีความน่าเชื่อถือไหม มีความสะดวกสบายไหมนะคะ ขั้นตอนที่ 3 ขั้นตอนการตัดสินใจซื้อค่ะ โดยลูกค้าบางคนนะคะเขาลังเลว่าจะซื้อทัวร์ดีไหม จากการเห็นช่องทางการชำระเงินที่จำกัดค่ะ แล้วก็ลูกค้าตัดสินใจซื้ออย่างรวดเร็ว ถ้ารู้ว่ามีการบริการด้านความปลอดภัยค่ะ หัวข้อแรกนะคะ กลุ่มลูกค้าหลักค่ะ กลุ่มลูกค้าหลักจากเดิมนะคะ จะวางไว้แบบกว้างๆค่ะ ครอบคลุมผู้คนหลายช่วงวัยเลยค่ะ แต่ว่าหลังจากได้ไปสัมภาษณ์มานะคะ ส่วนใหญ่คนที่อยากซื้อทัวร์จริงๆ จะอยู่ในกลุ่มวัยทำงาน คนที่เหน็ดเหนื่อยจากการทำงาน แล้วเขาต้องการพักผ่อนจริงๆ ในช่วงวันหยุด หรือว่าไม่ต้องการทริปที่ใช้เวลานานค่ะ ต่อมานะคะหัวข้อที่ 2 ก็คือ value proposition ค่ะ คุณค่าหลักของผลิตภัณฑ์นะคะ คุณค่าหลักของทัวร์นี้คือมีการปรับใหม่เนื่องจากลูกค้าเน้นการท่องเที่ยวที่ได้รับการพักผ่อนแบบสบายค่ะ ก็เลยจัดกิจกรรมที่หาทำได้ยากแล้วก็ลำบากในการทำค่ะ หัวข้อที่ 3 นะคะ มีการเน้นช่องทางออนไลน์เป็นหลักค่ะ เนื่องจากลูกค้านะคะ ส่วนใหญ่จะเข้าถึงตลาดทัวร์ผ่านทางแอปพลิเคชันออนไลน์ค่ะ จาก Business Model Canvas แบบเดิมที่ไม่ได้เน้นมากก็จะแบบใหม่ก็จะเน้นมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็มีการเพิ่มช่องทางการชำระเงินขึ้นมาด้วยค่ะ เพราะว่าลูกค้าเนี่ยบอกว่าการที่ทัวร์จะมีความน่าเชื่อถือได้เนี่ยช่องทางการชำระเงินต้องมีมากกว่า 1 ช่องทาง ไม่ใช่ให้ชำระเงินผ่านทางออนไลน์เท่านั้นค่ะทั้งนี้เนื่องจากลูกค้าเนี่ยให้ความสำคัญกับข้อมูลด้านความปลอดภัย แล้วก็ข้อมูลที่มาของบริษัททัวร์ด้วยค่ะ ก็เลยอยากเพิ่มจุดนี้ไปเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยเกิดความไว้วางใจกับทางทัวร์มากยิ่งขึ้น ต่อมาหัวข้อที่ 5 นะคะ แหล่งที่มาของรายได้ก็ยังคงเช่นเดิมไม่เปลี่ยนแปลงค่ะ แต่แค่เพิ่มช่องทางการชำระเงินไปทำให้รายได้ที่เพิ่มมาอีกทางหนึ่งก็คือเป็นเงินสดจากทัวร์เคาน์เตอร์นั่นเองค่ะ ต่อมาหัวข้อที่ 6 นะคะ Key Activity หรือว่ากิจกรรมนะคะ จากเดิมที่มีการจัดกิจกรรมที่มีความยาก กิจกรรมที่ใช้แรงก็มีการเปลี่ยนกิจกรรมที่ใช้เวลาน้อยลงค่ะ ทางทัวร์จึงต้องติดต่อผู้นำกิจกรรมให้จัดเตรียมแบบที่ลูกทัวร์สามารถทำตามได้ง่าย ๆ ค่ะ มีแม่พิมพ์เอาไว้เรียบร้อยแล้ว หัวข้อที่ 7 นะคะ Key Resource หรือว่าทรัพยากรหลักค่ะเป็นการเพิ่มทีมการดูแลระบบ IT มากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่าจากการตอบกลับของการสัมภาษณ์ลูกค้าเนี่ย ลูกค้าเนี่ยจะมีการตอบรับผ่านทางสื่อโซเชียล ในหัวข้อที่ 8 นะคะ จะเพิ่มความสำคัญเกี่ยวกับการดีลกับโรงแรมมากยิ่งขึ้นค่ะ ระบุให้ชัดเจนว่าต้องการไม่ต่ำกว่ากี่โรงแรมต่อ 1 จังหวัดอะไรทำนองนี้ค่ะ เพราะหนึ่งในผู้สัมภาษณ์นะคะให้ข้อมูลมาว่าอยากให้มีจุดนี้มากขึ้น เพราะมันมีความน่าเชื่อถือค่ะ ค่ะและเนื่องจากแบบเก่านะคะ ไม่ได้คำนึงถึงค่าใช้จ่ายที่ชัดเจนว่าต้องมีทุนสำหรับการจ่ายค่าคอมมิชชั่นที่ไปดีลกับโรงแรม หรือว่าการฝากทัวร์ของเราไว้กับเว็บไซต์ใหญ่ๆซึ่งเป็นเว็บไซต์แนะนำการท่องเที่ยวค่ะ ดังนั้นจึงต้องเตรียมทุนส่วนนี้ในการจ่ายด้วยเช่นกันค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ